เพื่อนมานี่เลย <laughs> นี่เป็นเครื่องอะไรกัน โอ้เขาเปลี่ยนด่านใหม่หมดเลยเหรอ เหมือนจะเป็นทีมฮาโลวีนนะฮะ นี่คือด่านที่จับเพื่อนโยนลงไป เอ้ยเดี๋ยวใครดึงเชือกกำลังจะโยนเพื่อนพอดี อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้าเปลี่ยนทีมเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมฮาโลวีนมันเดือนหน้าไม่ใช่เหรอทำไมเขารีบทำจัง แกมานี่เลย มานี่ ไม่โดน มาสิ มาสิ มาจับ เอาโดนอีก อ๋อ มันเป็นเครื่องแบบใส่คนเข้าไปข้างในนะ <laughs> แล้วยังไงต่อ อ๋อ แล้วก็หย่อนลงมานะฮะ แล้วให้ลูกกลิ้งกลิ้งทับ เข้าใจแล้ว มานี่ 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 เออ นี่ เข้าไปข้างใน ทำยังไงให้มันอยู่ข้างใน มานี่ เออ นี่ นี่ <laughs> แล้วก็โยนยังไงให้มันอยู่ข้างใน อ๋อ แค่ยืนเฉยๆ แล้วก็หย่อนลงไป แล้วจะดึงไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างมีทางด้วยเหรอ อ๋อ มีทางเข้าตรงนี้ด้วยฮะ คืออะไรข้างใน เพื่อนมากับเราหน่อย เหมือนเป็นประตู เปิดได้ไหม ต้องเปิดยังไง อ๋อ รอประตูเปิดอยู่ มันเปิดได้เหรอ พุทธมีดาว เอาไป ลงไป ลงไป อ๋อ นี่ไงประตูเปิดแล้ว เออ คือห้องอะไร มันคือห้องอะไรเพื่อน ต้องทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แกจับเราโยนเมื่อกี้ แกจะจับเราโยน <laughs> คืนไปเลย ไม่ลงไปอ่ะ ทำยังไงให้โยนไปไกลๆ กระโดด ไม่ลงแฮะ งั้นเอาระเบิดไประเบิดไป เดี๋ยว ไม่ เพื่อน ไม่ อย่า เฮ้ย ไม่ตก เชือกมา เชือก นะ เรียบร้อย <laughs> ไม่ได้กินหรอก มานี่ โอ้ เอา ยังไม่ได้เหยียบเลย เหมือนจะมีของเล่นเพิ่มขึ้นมาเพียบเลยนะฮะ ตรงนู้นก็มีอีก อันนี้คืออะไรน้ำกรดเหรอ มานี่ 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 โยนยังไงให้ลงไปข้างล่างเนี่ย โยน ค่อยๆละลายไป คือมันแหลกอ่ะ ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย ที่ทำพิธีเหรอ ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ ต้องหาคนมาจับก่อน คนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย อย่าเพิ่งออกไปนะ ทดสอบดูหน่อยว่าตรงนี้มันคืออะไร โยนไป เอาตกเอง <laughs> โยน อ้าว เฮ้ย มีคลาเคนด้วยเหรอ โอ้ แบบนี้มีคลาเคนด้วย สู้ไงอะ หรือว่าสู้ไม่ได้ ทดสอบหน่อย ด้วยการโยนมาให้คลาเคนกิน มานี่ เอา เชือกมา เชือก นี่ อ่ะ ลากมานี่ ลากมานี่ <laughs> ใครใช้ปืนอีกแล้ว คนนี้อีกแล้ว นี่ก็ขยันใช้ปืนยิงจังเลย ปืนมันอยู่ไหนเนี่ยโยนไปให้คาเคนกินหน่อย คาเคนกินนี่ อ๋อตกน้ำเฉยๆเหรอเพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ โอ้ข้างในมีปืนใหญ่ด้วยฮะ จับโยนใส่ปืนใหญ่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้มั้ง มีเครื่องตัดอยู่ตรงนู้น <laughs> มีเครื่องตัดอยู่ตรงนู้น ไปตรงนู้นกันหมดเลย นี่ก็ดักเอาปืนยิงเพื่อนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อนอย่าแย่งเครื่อง อะไรเนี่ย จับเพื่อนเดินอยู่ เดี๋ยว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 อะไรอีกอะหยิบอะไรออกมาอีกอะหยิบอะไรออกมาอีกอะ โอ้โหนี่ไงคาเคน มันตีจริงด้วย <laughs> ไปทั้งคู่เลยมานี่ อะไรเนี่ยนี่คืออะไรต้นมะพร้าวเหรอ อ๋อโขกกับต้นมะพร้าว เดี๋ยวนะผมรู้สึก หงุดหงิดกับปืนนี้มากเลย ปืนฉมวกเนี่ยเพื่อนปล่อยก่อนได้ไหมเอา reset ตัวไม่ได้ reset ตัวไม่ได้ <laughs> ต้องให้เขาจับไปจนกว่าจะปล่อยเราเอง คาเคนอีกแล้วโอ้ เดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมผมจับคนอื่นไม่โดนเลยเนี่ย เครื่องนี้ก็ได้ดีมากเพื่อนเราอยากรู้เครื่องนี้ทำอะไร เรายอมเป็นหนูทดลอง ทำยังไงเครื่องตัด <laughs> ตัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห RPG ก็มา อะไรเยอะแยะเนี่ยโซ่ก็มี เต็มไปหมดลากไปเครื่องไหนก็ได้สักเครื่องนึงอะลากไป ถ้าของจะเยอะขนาดนี้ อันนี้คือป้ายชื่อนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ไม่เอาอะของที่ใช้ประโยชน์หน่อย นี่คืออะไร อ๋อโล่ อันนี้คือ โซ่ใช่ไหมที่เพื่อนใช้ แล้วก็มี RPG แล้วก็มีฉมวกนะฮะมี C4 C4 เท่าไหร่อ๋อนี่ไง C4 มาแล้วใช้ยังไงเนี่ย โยน แปะ มันใช้ยังไงระเบิดอ๋อวางอย่างนี้เหรอ แล้วก็กด ตรงนี้ ไม่ได้เอาไว้แปะที่ตัวไว้แปะที่พื้น แล้วก็กดระเบิดตู้ม <laughs> วางไว้วางไว้ อ๋อมี cooldown มี cooldown มี cooldown อยู่ <laughs> ไปโยนตรงนู้นไปโยนตรงนู้นตรงนู้นสิตรงนู้นตรงนู้น นี่อะไรเนี่ยโอ้มีเครื่องบูชายัน <laughs> มีที่บูชายันด้วยอ๋อเป็นซอมบี้เหรอ อ๋อเป็นเครื่องทำให้เป็นซอมบี้ มีอย่างนี้ด้วย C4 ไปเพื่อนเอ้าเพื่อนออกซะแล้ว ผมรอให้คนมาจับตรงนี้ มาละคนหนึ่งเหยื่อมาละ ปุ๊บปุ๊บ ตูม <laughs> ยังไงยังไง ไม่มีใครสนใจเลยอะ พอที่ยืนเฉยๆนี่ไม่มีใครสนใจเลย พอจะไปทำอะไรสักหน่อยนี่แบบเดินมากันเต็ม มาแล้วคนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งปุ๊บกดกด ไม่ระเบิดเฮ้ยทำไมไม่ระเบิด ทำไมระเบิดไม่ทำงาน ระเบิดไม่ทำงาน โอ้ยระเบิดไม่ได้เรื่องเลย ข้างล่างตกไป มีทางนู้นอีกฮะ ยังไม่หายเป็นซอมบี้นะอ๋อไม้ตกได้ด้วยก็ว่าเสียงอะไรเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อนมานี่เพื่อนมานี่ มาเป็นเพื่อนกันหน่อยข้างในมีอะไรให้ทดลองไหม เครื่องอะไรเนี่ย ตรงนี้คือที่ล็อกโอ้นี่ แล้วยังไง ทำไมตัวเบี้ยวอ่ะ อ๋อกดเครื่องนี้ตรงนี้ กดไม่ได้ครับหมดแล้วอ่ะคนไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีคนเลยแบบนี้ ข้างล่างตรงนี้ก็มีอีกโอ้โหโครงกระดูกเพียบลงไปเองก็ได้ ยืนไม่ได้ด้วยฮะ Map ใหม่อีกแล้วครับ ปืนนี้อีกแล้วมานี่มานี่ หมั่นไส้เหลือเกินคนใช้ปืนนี้โยนไป ไฟลวกไฟลวก <laughs> เอาไม่ตกเอาใหม่ลงไป ทำไมไม่ลงไปเฮ้ย ลงไปนี่ ต้องลงไปอย่างนั้นอ้าว ทำไมไฟสีแดงเนี่ย เดี๋ยวขอเทสหน่อย เฮ้ยไฟสีแดงครับ เอาใหม่ ฮึบ โอ้ตกด้วย บ้าจริง <laughs> เดินไปตรงนู้นได้ เอาแล้วทำไมเพื่อนเดินไม่เป็นไร หรือว่าต้องเดินอ๋อเดินอันที่แบบเพื่อนยังไม่ได้เดิน ตรงกลางมีอะไรเนี่ยอ๋อจับมาโยนตรงนี้ ใช่ไหมโยนลงไปข้างล่างแค่นี้ <laughs> โอเค ตรงอื่นนะมีปล่องไฟอยู่นะฮะตรงนี้ก็นั่งได้นอนได้ ไม่มีเครื่องอะไรใช่ไหมข้างใน มีแค่ปล่องไฟอย่างนี้ โดนไฟลวกเหมือนกัน ข้างบนน่าจะมีฮะมานี่หน่อย ไปข้างบนกันหน่อย ว้า เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเพื่อนอย่ายืนนิ่งๆ ไปทางไหน กระโดดตรงนี้เดี๋ยวโยนเพื่อนก่อนแล้วกันเพื่อนไปนะ <laughs> เพื่อนไม่ลงไปล่ะ มันต้องเหยียบตรงนี้ใช่ไหม ตก ไม่เห็นมีอะไรเลย คือให้ขึ้นมาโยนเฉยๆใช่ไหมข้างบนตรงนี้ ให้โยนไปข้างล่างแค่นี้ใช่ไหมโยน เอาไม่ตกด้วยด้านนี้ด้านนี้โยนได้ตรงนี้โยนได้ ตรงนี้นะเพื่อนนะ ตกไหม <laughs> ตก <laughs> เกมมันแหลกอ่ะมานี่เข้าไปในเครื่องลงไปข้างล่างทั้งคู่เลย ลงไปลงไป ลงไปแกก็ด้วยเพื่อนอีกคนหนึ่งลงไปดิ นะไปทั้งคู่เลยไปทั้งคู่ <laughs> นี่ด้วยนี่ด้วย เข้าไปในเครื่องให้หมด โดนเต็มๆมาระเบิดมาวางหน่อย นะฮะ ใครมาที่ระเบิดใครมาตรงนู้นปุ๊บระเบิดปั๊บ เดินไปเดินไปเดินไป ตูม <laughs> เต็ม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  มันคืออะไรตรงนี้ ห้ามเหยียบแน่เลย อ๋อ ลงได้ เหมือนมีอะไรวางอยู่ แค่นั้นใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม อ่ะ มานี่หน่อยเพื่อน เหมือนจะมีบันไดอยู่ตรงนี้ เหมือนจะขึ้นไปข้างบนได้ มาด้วยกัน ไป เฮ้ย ขึ้นผิดด้าน ต้องด้านนี้ มันต้องไปด้านนู้น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่ะ อ๋อ แล้วก็โยนลงมาให้ตกตรงนี้ แค่นี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ขึ้นยังไงทีนี้ อ๋อ ขึ้นตรงนี้ได้ ข้างในมีถ้ำอยู่ stop เออโดนอะไรอ่ะ อ๋อ คนละทางกันด้วย ข้างหน้าข้างหลังไม่เหมือนกันถ้ำในนี้คืออะไร อะไรเนี่ย เออ เอ้า ตกทั้งคู่ <laughs> ตรงนี้คืออะไร อ๋อ คลาเคน ก็ถึงว่าหนวดอะไรเมื่อกี้ ตีลงมา อ๋อ Map คลาเคนนี่เอง อีกด้านหนึ่ง ตอนแรกมาไม่ทั่ว ไปดูข้างบนหน่อยเพื่อน ไม่ต้องมาหยิบเลย ไม่ต้องมาหยิบ รู้ว่าเตรียมตัวหยิบใช่ไหม ลงไปด้วยการเอา ทำไมไม่ลง ลงไป เฮ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย เอา เดี๋ยวสิ โอเคครับ Map นี้นะฮะ อัปเดตมาเยอะพอสมควรเลยนะ 3 โซนด้วยกันนะครับ มีคลาเคนด้วย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ